สวัสดีค่ะ เรามาเรียนออนไลน์กันต่อนะคะ กับวิชา คอควาย สามสองสองศูนย์สอง คณิตศาตร์เพิ่มเติม สี่ สำหรับนักเรียนชั้นม ห้าทับหนึ่งถึงห้าทับสอง นะคะ ครั้งนี้จะเป็น อี พี ที่ สิบห้า นะคะ ออกอากาศวันที่ สิบหก เดือนหนึ่ง ปี หกสี่ นะคะ สอนโดยคุณครู Jormsurang นะคะ มาเรามาดูกัน การบ้านข้อที่เจ็ด รหัสบัตร เอ ที เอ็ม ประกอบด้วยเลขโดดสี่จำนวน จงหาจำนวนรหัสบัตร เอ ที เอ็ม ที่เลขโดดในแต่ละหลักไม่ซ้ำกัน เลขโดดในหลักแรกไม่ใช่เลขเก้า แล้วก็เลขโดดในหลักสุดท้ายเป็นจำนวนคู่นะคะ การสร้างรหัสบัตร เอ ที เอ็ม สี่ ตัว โดยให้สอดคล้องกับเงื่อนไขดังกล่าวประกอบด้วยสี่ขั้นตอนคือ นี่ก็คือมีสี่หลักถูกไหมขั้นตอนที่หนึ่ง เลือกเลขโดดหนึ่งตัว จากเลขโดด ศูนย์ สอง สี่ หก และ แปด หลักสุดท้ายก็คือ ศูนย์ สอง สี่ หก แปด ก็จะได้ห้าวิธีถูกไหมคะ อ่ะ แล้วก็ดูหลักแรกไม่เอา ไม่เอาเก้านะคะไม่เอาเก้าถูกไหม ถ้าไม่เอาเก้าแล้วก็ต้องไม่ซ้ำกับตัวหลังที่เลือกไปแล้ว ก็จะได้แปดวิธี เป็นศูนย์ได้ไหม เป็นศูนย์ได้เพราะเขาไม่ได้ห้ามไงถูกไหม เออ เลขบัตร เอ ที เอ็ม จะเป็นตัวหน้าเป็นศูนย์ก็ไม่มีปัญหาถูกไหมคะ งั้นก็ได้แปดวิธีนะคะ อ่ะ เลือกเลขโดดหนึ่งตัวจากที่เหลือเป็นหลักที่สองก็จะได้แปด เพราะตอนแรกมันมีสิบถูกไหม สิบลบสองก็เหลือแปด นี่ก็จะเป็นเจ็ด อ่ะ ก็เอามาคูณกัน อ่ะ ดังนั้นการคูณนะคะ ก็คือจะได้ทั้งหมด ห้าคูณแปดคูณแปดคูณเจ็ด เท่ากับ สองพันสองร้อยสี่สิบ รหัสนะคะ โอเคข้อที่สอง อันนี้จะมีสองกรณีนะ ข้อเก้า จงหาว่าแบบที่หนึ่ง จำนวนเต็มบวกสามหลักที่มากกว่าสามร้อย ที่สร้างจากเลขโดด ศูนย์ถึงห้า มีทั้งหมดกี่จำนวนวิธีทำ ก็คือสามหลักถูกไหม สามหลัก การสร้างจำนวนเต็มบวก คุณครูใช้คำว่ามากกว่าหรือเท่ากับก่อนนะ นักเรียนอย่าลืมสังเกตด้วยนะ การสร้างมากกว่าเท่ากับคือขั้นตอนที่หนึ่งหลักร้อยได้สามวิธีก็คือ สาม สี่ ห้า ก็มีสามวิธี เพราะต้องมากกว่าสามร้อยไงคือ สาม สี่ ห้า นะคะ คราวนี้ถ้าเผื่ออันเนี้ยเลือกได้สามวิธีใช่ไหมคะ จากทั้งหมดห้าตัวใช่ไหม เอ้ย จากทั้งหมดหกตัว ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้เขาไม่จำกัดว่าห้ามซ้ำกัน ดังนั้นอันนี้ก็จะได้หก อันนี้ก็จะได้หก ดังนั้นก็คูณกันเนาะ เอาหก เอาสามคูณหกคูณหกได้หนึ่งร้อยแปดจำนวนแต่นี่คือมากกว่าหรือเท่ากับสามร้อย แต่โจทย์เป็นยังไง แค่มากกว่าใช่ไหม แล้วมันต้องลบอะไรอ่ะ ก็คือต้องลบตัวสามร้อยนั่นแหละ ดังนั้นจำนวนเต็มบวกที่มากกว่าสามร้อยมีทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดลบหนึ่ง เท่ากับหนึ่งร้อยเจ็ดจำนวน โอเค กรณีย่อยที่สองนะคะจำนวนเต็มบวกสามหลักที่มากกว่าสามร้อย แล้วก็ ไงอ่ะแต่ละหลักไม่ซ้ำกันด้วยใช่ไหมคะก็เหมือนเดิมเลยตั้งขึ้นมาวิธีทำเหมือนเดิม อ่า ก็เหมือนเดิมนะคะ หลักนี้ก็จะมีเลขสามเลขสี่เลขห้าถูกไหมก็จะได้สามวิธีคราวนี้จากทั้งหมดศูนย์ถึงห้ามีหกตัวใช้ไปแล้วหนึ่งตัวใช่ไหมก็จะเหลือห้า แล้วก็จะเหลือสี่ ดังนั้นก็เอาสามคูณห้าคูณสี่ได้หกสิบจำนวนนะคะ นักเรียนสังเกตนะว่าสองข้อย่อยเนี้ยแค่คำว่าเลขโดดไม่ซ้ำกันน่ะ ซ้ำกับไม่ซ้ำน่ะทำตอบเท่ากันไหมหนึ่งร้อยแปด กับหกสิบไม่เท่ากันใช่ไหมคะดังนั้นยังไงก็ต้องอ่านโจทย์ให้ดีๆนะคะว่ามันสั่งว่าอะไรนะคะ โอเค ตอนนี้เรามาเริ่มเรียนกันต่อนะ หัวข้อ สองจุดสอง เราเปิดมาที่หน้า แปดสิบเจ็ด การเรียงสับเปลี่ยนสิ่งการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นของสิ่งของที่แตกต่างกันทั้งหมดนะคะตัวอย่าง สมมุติว่ากิ่งการแล้วก็แก้วเนี่ยยืนเรียงแถวหน้ากระดานเพื่อถ่ายรูปด้วยกันทั้งสามคนจะสามารถแจกแจงวิธีการยืนทั้งหมดกี่แบบได้หกแบบอย่างนี้ อันแรกเอากิ่งการแล้วแก้วอันที่สองคือเอาการกับแก้วสลับกันถูกไหม ทีที่สามเอาการขึ้นก่อนแล้วก็กิ่งกับแก้วแล้วก็สลับกิ่งกับแก้วอันที่สามคือเอาแก้วขึ้นก่อนแล้วสลับกิ่งกับการจะได้หกแบบนะคะ อ่ะนอกจากการแจกแจงวิธีการยืนทั้งหมดโดยตรงแล้วยังสามารถ หาจำนวนวิธีการยืนแถวหน้ากระดานเพื่อถ่ายรูปด้วยการใช้การกันคูณคือตำแหน่งที่หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามถูกไหม อ่ะก็จะได้ว่าตอนแรกในแถวที่หนึ่งนี่นะมีคนสามคนก็คือมีสามกรณีที่เป็นไปได้ คราวนี้ถ้าคนนี้ใช้เลือกไปละก็จะเป็นสองคูณหนึ่งใช่ไหมคะสามคูณสองคูณหนึ่ง ได้สามคูณสองคูณหนึ่งก็ได้หกวิธี ซึ่งแบบนี้เขาเรียกว่าการจัดรูปถ่ายรูปแบบนี้นะเป็นการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นหรือ linear permutation นะคะ ซึ่งเป็นการนำสิ่งของมาเรียงในแนวเส้นตรงโดยไม่นำสิ่งของที่ใช้แล้วไปเรียงในตำแหน่งหนึ่ง มาเรียงตำแหน่งนั้นอีก คือจะไม่ใช้ซ้ำกันว่างั้นเถอะแล้วก็ต้องเรียงลำดับแตกต่างกันจะถือว่าเป็นการเรียงสับเปลี่ยนที่ไม่เหมือนกัน เรียงลำดับแตกต่างก็ถือว่าไม่เหมือนแล้วนะคะ ตอนนี้คุณครูสรุปในหน้า แปดสิบเจ็ด เสร็จแล้วนะ อ่ะดูตัวอย่าง ปกติแล้วอะวิธีการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นมักอยู่ในรูปการคูณใช่ไหมคะจำนวนติดติดกัน คูณจำนวนติดติดกันเช่นสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งจะเป็นหนึ่งคูณสองคูณสามคูณสี่ ดังนั้นเพื่อความสะดวกในการเขียนรูปการคูณรูปการคูณดังกล่าวกำหนดลักษณะของ factorial สัญลักษณ์ factorial ขึ้นมาดังบทนิยามต่อไปนี้ บทนิยามที่หนึ่งตอนนี้เราอยู่หน้าแปดสิบ แปดนะคะ จดได้นะ แปดสิบแปด อ่ะ วันนี้ที่หนึ่ง ให้ n เป็นจำนวนเต็มบวก factorial n คือการคูณของจำนวนเต็มบวกตั้งแต่หนึ่งจนถึง n เขียนแทนสัญลักษณ์ด้วย n fact อย่างนี้เขาเรียกว่าอ่านว่า n factorial นั่นคือ n factorial ก็คือหนึ่งคูณสองคูณสามคูณไปเรื่อยจนถึง n ลบหนึ่งจนถึง n หรือถ้าเป็นอีกอันนึงก็คือเอาจากน้อยจากมากไปน้อยถูกไหมอันนี้คือน้อย ไปมาก อันนี้จากมากลงไปน้อย คุณครูนิยมแบบที่สองมากกว่านะ ก็คือ n คูณ n ลบหนึ่งไปถึงสาม สอง หนึ่งถูกไหม และอย่าลืมว่าศูนย์เท่ากับหนึ่งนะคะ อย่าลืมนะเนี่ยเอาข้อสอบด้วยนะ มาดูตัวอย่างกัน เช่น เขียนตรงนี้ไว้ก่อนศูนย์ fact เท่ากับหนึ่งอ่ะหนึ่ง fact ก็คือหนึ่งนั่นแหละสอง fact ก็คือสองคูณหนึ่งได้สอง สาม fact ก็เริ่มจากอะไร เริ่มจากสาม สอง หนึ่งก็ได้หก สี่ fact ก็ต้องเริ่มจากสี่ สาม สอง หนึ่งได้ยี่สิบสี่ ห้า fact ก็เริ่มจากอะไรเลขห้า สี่ สาม สอง หนึ่งได้หนึ่งร้อยยี่สิบ หก fact ก็คือหกคูณห้าคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งได้เจ็ดร้อยยี่สิบ ใครที่จำได้อันนี้ก็จะทำให้ประหยัดเวลาในการคูณ เพราะว่าในข้อสอบก็คือออกแน่นอน อ่ะตัวอย่างที่สิบสี่ ตอนนี้อยู่หน้าที่แปดสิบแปดนะ จงหาค่าของสี่ fact คูณกับหก fact หารด้วยแปด fact นะคะ วิธีทำ ก็ต้องกระจายใช่ไหมสี่ fact อ่าตอบสามส่วนเจ็ดอ่าหรือจะทำอย่างนี้ จริงๆสี่ fact ก็คือสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งใช่ไหมคะหก fact ก็คือหกคูณห้าคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งอ่ะ แล้วก็แปด fact ก็คือแปดคูณเจ็ดคูณหกคูณห้าคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่ง ซึ่งเรียนจะเห็นว่าไอ้ตั้งแต่หก fact นะมันตัดกันได้หมดทุกตัวเลย ตัดกันอย่างนี้เลย สุดคูณตัดกันได้หมด เขาจึงประหยัดเวลาในการเขียนของตัวล่างก็คือหยุดที่แปด เจ็ด แล้วก็หก fact ส่วนตัวบนก็เก็บหก fact ไว้ตัดกันอย่างนี้เลย นั่นก็จะกลายเป็นสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งหารด้วยแปดคูณเจ็ด สี่คูณสองเป็นแปด ดังนั้นได้ตอบสามส่วนเจ็ด วันนี้การบ้านจะเป็นแบบนี้นะคะ ในข้อสอบก็จะมีด้วยนะ ให้นักเรียนลองฝึกทำนะ การบ้านที่สิบห้า จดหน้า แปดสิบเจ็ด ถึง แปดสิบแปด ลงสมุด แล้วก็จะทำหัดสามข้อต่อไปนี้ อ่ะข้อหนึ่ง แปด แฟกคูณสี่แฟกหารด้วยหกแฟก ก็คือกระจาย สังเกตต้องเอาตัวไหน เน้นว่าเอาแปดกับหกแฟกตัดกันนะคะ หาทางดูนะ ข้อสองคือสิบแฟกคูณกับห้าแฟกหารด้วยแปดแฟกเอาตัวไหนตัดกัน เอาแปดแฟกตัดกับสิบถูกไหม แล้วก็ข้อที่สาม ห้าแฟกคูณแปดแฟกหารด้วยสิบแฟก ก็เอาแปดตัดกับสิบนักเรียนลองทำดูก่อนนะ วันนี้การบ้านไม่ยากหวังว่าจะลองทำดูนะคะ แล้วก็มันจะใช้สอบจริงๆด้วยนะคะ โอเค ยังไงก็ค่อยๆตามทำงานมานะ เพราะว่าตอนนี้คือถึง อี พี สิบห้า แล้วนะ ใครที่ยังไม่เริ่มตั้งแต่ อี พี หนึ่ง สอง สาม นี่ก็เร่งมือกัน โอเค ขอบคุณและสวัสดีค่ะ